ต่อให้เลย2แม็ก <laughs> แค่นั้นแหละตัวเล็กด้วยหมุนตัวได้หนึ่งรอบเดี๋ยวไม่เท่ ดูดิเนี่ย ทุกคนก็ดูดิผมว่าเบื่อว่ะ แม่ง พี่ก็กินไม่กินครับไม่กินครับมาดิถ่ายตัวเลยป่ะล่ะมาดิถ่ายตัวให้ดูหน่อยครับแต่ถ่ายแต่หน้าน้องสาว ถ่ายตัวเลยป่ะล่ะวัดกันเลยป่ะ เอาป่ะ เฮ้ยปืนโอ้โห โอ้โห แค่นั้นแหละกูรู้ ฮ่าแค่นั้นแหละไอ้กูรัก ไม่เท่าไหร่หรอก พี่กำลังกลับมานี่หมุนตัวได้ไม่เท่ฮะ หมุนตัวได้ ยิงไม่ต้องเท่าไหร่ถ้าสวยต้องมาก่อน มาแล้วพี่กำลังกลับมาแล้วฟอร์มพี่กำลังกลับมาแล้วเครื่องร้อนเรื่อยๆเครื่องร้อนเรื่อยๆ เริ่มร้อนจากหัวลงที่มือ อะใครเปิดประตูอันแน่กูเห็นแค่นั้นแหละ เริ่มร้อนจากหัวลงที่มือไอ้หนุ่มไปกลับหน้าล็อบบี้ไปนึง ไปวะไปวะ โอ้โหโคตรคมมาก นี่โนสโคปนะเนี่ยโอ๊ยโอ้รถมา เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักค่ะ2แม็กกันนั้นอ่ะ ดาวหนึ่ง โดนคาสิโนยิงโอ้โห ไอคิวฟีจังแม่น นี่ไงไอคิวฟีจังแม่น โอ้โห ยิงมาดิเฮ้ยมึงยิงมาดิ โอ้โหมันวิ่งกลับคาสิโนได้โว้วเฮ้ยเอาใครนอนไปได้หลังคาไปได้โอ้โห เลิฟ เรียบร้อยเลิฟเลิฟอะไรทุกอย่างอ่านไม่ออก นอนดิ้นไปบนหลังคากูว่าตัวอะไรสีชมพูแม่กูว่าตัวอะไรสีชมพูนอนอยู่หลังคา เอาดันเลยละกันไม่ต้องพูดอำทำเพลง คุยมากน้ำลายฟูน้ำลายบูดพอดี โอ้โหเสียง อยู่สองแต่ให้หนึ่งกระดานมึงก็คิดเอาแล้วกันนะแคมเข้าไปนะ คงเก่งขึ้นหรอก แคมเข้าไปนะแคมเข้าไปนะคงเก่งขึ้นหรอกฮะ ตึ๊ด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 เอาไฟเอาเฮ้ยร้อนร้อน น้องร้อนนะมินะ อ๋อยังหนีได้ เฮ้ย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 ว้าวว้าว อุ้ยระเบิดอยู่นอก ว้าวว้าวว้าว อะไรเหรอครับงงอ่ะ อันนี้งงนะอันนี้งงนะวิ่งมาทำอะไรอ่ะงงนะ ไอ้เหี้ยนี่แม่งเล่นลิ้นชิบหายเลยว่ะไม่ได้ยินเสียงแก๊สระเบิดวิ่งใส่กูเลยว่ะแล้วกูปาไฟขึ้นมาไม่โดนได้ไงมันไปแยบไหนวะเนี่ยซองนี่หรอ โอ้ กันไฟ ใส่การ์ดไอ้พวกนี้ใส่การ์ด <laughs> อะไรหรอรอดได้ไงอ่ะต้องถามว่ามันยิงเลือดผมลดแค่นั้นได้ยังไงต้องถามอย่างนี้ครับอย่าถามว่าเฮ้ยรอดได้ไงรอดอยู่แล้วของรอดอ่ะ คือผมรอดอยู่แล้วเว้ย แต่ต้องถามว่าเฮ้ย ไอ้นี่มันยิงเอสโซ่เลือดลดขนาดนี้เลยเหรอวะต้องพูดอย่างนี้ปะ พี่ช็อปโดนอุ๊ย ต่อให้เลย2 แม็ก <laughs> แค่นั้นแหละตัวเล็กด้วยหมุนตัวได้1รอบเดี๋ยวไม่เท่ ดูดิเนี่ย ทุกคนก็ดูดิผมว่าเบื่อว่ะ แม่งคือแบบ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงทุกคนก็ดูเอาละกัน เหนื่อยว่ะแม่งเหนื่อยจะอธิบาย ดูดิ เอาทุกคนดูดิ โอ้ ว้าวเนี่ยบอกว่าโมอะดูดิอะดูหนูดูลูกหนูแหกลูกตาดูครับหนูดูครับ ดูครับน้องดู ให้เต็มตาแค่นั้นแหละ ไม่พูดเยอะเจ็บลูกคอ เอาแมงต้นไม้บังกูหมด โอ้โหปืนหรือม้ากูถามแค่นี้แหละ กูรู้นะอยู่ในนี้ตัวนึง
Watch out!
พี่เห็นกับน้องชาย โอ้โหไม่ได้อยู่นะ ฮะ เปลี่ยนแม็กเสร็จเมื่อไหร่เตรียมตัวเลยหายนะกำลังมาเยือนละ ยาวเรา เราเรา เรา อุ้ย เหยียบเพื่อนต่อหน้าเลยละกันอุ้ยโทษทีละกันเนาะ อุ้ย ปืนมันลั่นนะ สอรี่ละกัน อุ้ยระเบิดมันเป็นแบบ GPS อะต้องขอโทษด้วยโอ้ยยังไม่โดนเลยเชื่อ อุ้ยขอโทษละกันเนาะ ขอโทษด้วยอุ้ยทำไมต้องเป็นเราล่ะ โอ้ยเกินไม่เอาแล้วนะทุกคนไม่เล่นละ5-1ไม่เฟี้ยวเลย น้องเฮ้ย เห็นปะเนี่ยโอ้หลับตาปีแล้ววะอย่าโลกเลยโอ้โหสอนบ้านด้วย ไม่ลงหรอ จะไปเลยละกันหนึ่งตัว เดี๋ยวดูเคไม <laughs> รออุ้ย อุ้ยลงมังหลังว้าวทำอะไรกันนะเห็นเด้อทำอะไรกันนะโอ้โหลงมังหลังอีกเยอะผักเลย น้องนิ่งไหมฮุบเฮ้ยระเบิดเฮ้ยฮะสวยแค่นั้นละ แค่นั้นแหละไม่อะไรยากเกินเรา แค่นั้นแหละ เมเอสโซกลับมาแล้วมิลาม่าฮะ โลใครอะ เติมน้ำมันนะเปล่าแวะปั๊มหมอ โลใครอะอยากรู้อยากเห็นจังเลย ขอสอนรู้สอนเห็นหน่อยโอ้ในปั๊มมีโค ปั๊มมีโค โอ้ย ในปั๊มมีโค แค่นั้นแหละ เกือบละ โอ้ยในปั๊มมีโคในปั๊มมีโค มองได้ แต่อย่าชอบ เอาหนึ่งนัดเพื่อเตียววัดอีกบ้าล่ะ หนึ่งนัดเพื่อเตียด้วยโอ้โหยาง กูก็นึกว่าจะเจ๋งยิงยางแล้วกูมดไอเวน แล้วบอกเจ๋ง จริงๆร้องเองหลายคนแล้วนะ โอ้ยเองร้องเก่งหลายคนแล้วเฮ้ยเองเอ้ยเจ๋งๆร้องเองหลายคนแล้วแม่งพูดแล้วเนี่ย หัวแตก อุ้ยทำไมเป็นเรานะ เรา แม่งรู้จักระเบิด CPS มั่งว่า
ใครน้ออยากมีบท
ยิงเลยละก้าว อยากรู้แค่นั้นละมีกี่คนแม่งเก็บไอ้ดอกก็ไม่ได้ด้วยเพราะไอ้ตัวนี้แหละ ดันดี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  อุ้ย ผมดอง แต่ก็ไม่ทำไรเฉยเฉยเฉยนะ เฉยนะไอ้โต้เฉยไว้ลูกเฉยไว้นิ่งไว้นิ่ง นิ่งไว้ เอ้าไอ้สลัดผัก มึงเก็บแฟร์กูโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ลามก้อย แฟร์กู เฮ้ย อะไรย่าเอ้า มานี่ดิ แฟร์กูไอ้สัตว์มานี่ ทะลึ่งนอ มานี่ดิไปไหนละ โอ้ย เยี่ยมขับหนีไหม โอ้แฟร์กู ดูมันทำดีแม่ง อะไรย่า คืออะไรมากูงงว่ะ ว้าวเบิกครับ โอ้โหบนตึก บนบ้านบึ้มบัมซัมเบ้เลยครับน้อง ด้านล่างก็มา อะไรอ่ะ แล้วมึงใจมึงได้มาจากไหนวะมึงวิ่งไปเก็บ flare กูมึงคิดว่ากูจะเฝ้า flare กูเหรอวะ โอ้โหของฟรีเลยละกันแล้วไม่เอารถไปชนไอ้นั่นแล้วก็ตายหาไปละใช่ไหม โอ้เลฟสองมีเอดับแล้ว โอ้ย ก็หายแล้วอยู่อีกแล้วกู เฮ้ย24 กิโลแล้วนี่เอ้ยทำไปเล่นไป ไม่ธรรมดาแล้วนี่ ไอ้ตัวไม่ธรรมดาแล้วนี่ โอ้โหนี่ โหหิวว่ะเฮียได้เสียงปืนไม่ได้ว่ะใจมันมาแม่เอ้ยกูคลิปกูจะได้คลิปไหมนี่ หิวอีกแล้ว โอ้ย สุ โซแกนสายเราดันได้เท่ากับล็อบบี้หรอ เหลือ30 คิว มันดูลึกตำรวจอะ โอ้โหเอ้ยเอ้ย หลัง ว้าวว้าวเฮ้ย29เฮ้ย เหี้ย31เฮ้ยเหี้ย33เฮ้ย ตัวเดียว เฮ้ย What the fuck เฮ้ย ว้าว ย่า เฮ้ย33 คิวได้คลิปลงพรุ่งนี้แล้ว เฮ้ย ย่า มือสั่นเลยว่ะ ย่าโอ้ โอ้ยดูมือดิ มือสั่นเลยอะ